สวัสดีค่ะทุกคนปู่ก็จะมาเปิดกล่องนะคะที่เป็นลิปสติกนะคะของ Benefit นะคะที่ปู่ก็เปิดกล่องรอไว้เช่นเดิมแต่ว่าด้านในเนี่ยปู่ก็ยังไม่ได้ดูอย่างเป็นทางการนะคะก็แค่เปิดกล่องรอไว้เท่านั้นเองค่ะเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะแล้วก็แพคเกจจิ้งเขาเนี่ยก็จะห่อแบบกระดาษที่เป็นแบบ สีชมพูน่ารักน่ารักมาให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะห่อแบบเป็นลักษณะเนี้ยน่ารักมากๆเลยค่ะเนี่ยเป็นสีชมพูนะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นลิปสติกนะคะที่น่ารักน่ารักด้วยเช่นกันเซตนี้นะคะเขาก็จะมีเขียนว่า limited edition ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวปูก็จะมาสวอตสีให้ดูนะคะอันนี้นะคะเขาก็จะมีชื่อว่า Pucker Up and Peach Out นะคะที่เป็นลิปสติกที่เป็นไซส์มินิที่เป็นแบบพกพานั่นเองค่ะของ Benefit นะคะที่มีถึง3สีด้วยกันนะคะก็เดี๋ยวปูก็จะมาไล่ไปทีละสีนะคะว่ามีชื่อสีอะไรบ้างนะคะแล้วก็อันนี้นะคะอยู่ในราคาที่ปูได้มาในราคาที่ลดราคานะคะเพราะว่าถ้าไม่ลดราคาเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่24ยูโร25ยูโรนะคะบางเว็บไซต์เนี่ยเขาก็อยู่ถึง29ยูโรแต่ว่าอันนี้ปูสั่งมาจากเว็บไซต์ของ Benefit โดยตรงเลยก็เขาลดราคาอยู่นั่นเองค่ะก็อยู่ที่16ยูโรก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ570กว่าบาทนะคะแต่ถ้าเป็นราคาเต็มเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ900กว่าบาทอะไรประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็ ปูก็ได้มาโดยที่แบบว่าอยากจะได้ลิปสติกมาใช้สับเปลี่ยนกับลิปสติกที่มีอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เห็นเจ้าเซตเนี้ยลดราคาอยู่พอดีปูก็เลยสั่งมานะคะจากเว็บไซต์ Benefit นั่นเองค่ะเดี๋ยวจะมาสวอตให้ดูนะคะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ จะบอกว่าเซตนี้นะคะของที่เป็น Benefit Lipstick อันนี้นะคะก็จะมีชื่อว่า Moisturizing Lip Balm Trio 3 Mini California Kissing Color Balm นะคะที่จะเป็นลิปบาล์มด้วยนะคะที่จะให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากยาวนานถึง8ชั่วโมงนะคะมีส่วนผสมของ Hyaluronic Acid แล้วก็ Butter Mango ที่จะทำให้ริมฝีปากเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็เรียบเนียนนั่นเองค่ะแล้วก็มีสีสันที่สวยงามแจ่มๆมากๆเลยเดี๋ยวปูจะมาสวอตให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวที่เป็นสีที่เป็น333ที่มีชื่อว่าสีเบอร์รี่นะคะเพราะว่าตัวที่เขาติดตรงที่เป็นชื่อใต้ตรงนี้นะคะเขาเล็กมากๆเลยนะคะก็แทบจะมองไม่เห็นเลยขนาดใส่แว่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีที่มีชื่อว่า เบอร์รี่นะคะที่เป็นสีที่333นั่นเองค่ะก็จะเป็นสีในลักษณะนี้นะคะ ปูจะมาสวอตให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นออกชมพูชมพูหน่อยๆนะคะชมพูแดงอ่อนๆเลยประมาณนี้ค่ะ สีถัดมานะคะก็จะเป็นสีของที่มีชื่อว่า Spice Lace นะคะก็จะเป็นสีที่ number 11นะคะ number 11นะคะอันนี้ก็จะเป็น Spice Lace นะคะ ก็จะออกแดงเข้มๆนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นลิปบาล์มนะคะที่ให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากแล้วก็ที่ปูซื้อเนี่ยเพราะว่าปูเป็นคนริมฝีปากแห้งด้วยนะคะปูก็อยากจะได้ลิปที่เป็นสีแล้วก็มาช่วยบำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้นด้วยนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นสีที่มีชื่อว่า Ruby นะคะที่เป็น number ที่22นั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นสีที่มีชื่อว่า Ruby นั่นเองค่ะ ก็จะออกประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะอันนี้สีแจ่มมากเลยค่ะแจ่มว้าวมากนะคะทั้ง3สีเนี่ยเป็นอะไรที่เข้าโทนกันได้ดีมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่แจ่มว้าวมากๆเลยค่ะสีสวยงามมากๆเลยแล้วก็จะเห็นถึงความที่ วาวๆนะคะที่ให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากได้ด้วยนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยทั้ง3สีเนี่ยค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับพกพาด้วยเช่นกันค่ะเนี่ยค่ะ น่ารักด้วย ทั้ง3สีนะคะ นี่แหละก็ปูก็มาเปิดกล่องเท่านี้นะคะสำหรับลิปสติกนะคะไซส์มินิของ Benefit นั่นเองค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ